They call me a god. They call me a god. They call me a god.
ออกอ่ะ อ่าตรงนี้ชอบมีคนเข้าเยอะฉะนั้นเราเข้า แต่เรามีคนช่วยหากุญแจ ไม่ได้อะ เอา มีเพื่อนเล่นด้วยสิ มีเพื่อนเล่นด้วยสิ โอเคมากันครบแล้วใช่ไหม ไม่ไป จิมมี่ กำลังเพื่อ หนึ่งร้อยบาทโอเค มาติ้ง ไม่ต้อง แต่ครั้งนี้ ไอ้คนนี้ไม่รอแน่นอนถ้าเรารีบวิ่งตามเลยไปเราตายแน่ไม่ได้อะเพราะแบตเราเต็ม มันเก็บไปไหน แล้วเราห้ามรอด้วยเพราะอะไรยัง ไป มากันให้ครบ ครบจบในซองเดียว ใครเข้าไปในตู้ หลังจะหัก เราก็ตกใจแหละ อะไร ชั้นเก้า เข้ามาครบ นึกว่าจะไม่ครบ ขึ้น โอ้ ลองคิดสภาพถ้าเราเป็นมนุษย์แล้วขึ้นมา ใช้ไหน ทางนี้ถูกต้อง ตู้ แสวงหาความดีอยากแค่โอ้ โอ้ไม่มีไม่มีไม่มีเสียฟ้า เออใช่ทางไปสิบสาม หืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเห็นตัวเร็วขาวยืนอยู่หน้าประตู ตัวขาว ตามมา สับไปสิบเจ็ด เรียบร้อย ต้องได้อะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย อันสิบเก้ายี่สิบละลุย ลุยกันให้ได้อะคราวนี้ต้องดีคราวนี้ต้องเด็ดคราวนี้ต้องดวงเปิดทุกคนเลย เอ้ยเอ้ยไม่ได้เก็บไปตามมา มีไฟแช็กกันเดียว ไปเลย อืมมีไฟแช็กกันเดียวที่เก็บมาโอ้ อย่างน้อยก็ช่วยเราหาของไง หกละ คราวนี้แหละ ที่จะตาระหว่างกัน การลงลิฟต์แบบเท่ๆโคตรแบบ วิ่ง ไฟแช็กไม่มีแต่ใช้ไฟแช็ก มีแต่ไฟแช็ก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  แล้วเป็นอย่างไฟแช็ก มันต้องใช้อะเรามองเห็นสามสิบละ โอ้โห อย่าออกช้าเกินไปอย่าออกเร็วเกินไปพอดีพอดีกันกลาง ทำไมเราได้ยินเสียงพี่ แบบเหมือน เหมือนเพื่อนเราโดนอ่ะเพราะว่าปกติเพื่อนเราโดนมันจะเป็นอย่างนั้นใช้เยอะ เขาเลือดเราเต็มร้อย เดี๋ยวพวกอายสัตว์ตัวอื่นจะไปกล้าเข้าใกล้เลยอายเนี่ย ไม่ต้องเข้าเพราะว่าเจ้าพวกอายเนี่ยจะเหมือนแบบหน่วยอารักขาอยู่เหมือนกันนะ ดูเกมสักหน่อย อ่ะไม่ให้ดูเกมเลย ไปไปไปวิ่งเลยแล้วกันมีสเต็ปต้องได้สเต็ปอะ ลบให้ได้ต้องดวงดวงดีอะแต่ตรงนี้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงฉะนั้นจะพูดน้อยมาก ไปไปไป เฮ้ย เอานี่ไม่ทางเสียเลือด ไป อืมเรียบร้อย ถ้ามีฉากเท่ๆแบบเราแบบทีบเตะประตูเลยยังเท่แบบนั้นก็ดีนะ ไม่เหลือเลยสักคน มันแน่นอน เลยสักคนเนี่ยตอนมาผม มาผมมีแต่ตายไป ไม่มีใครรอดถึงด่านห้าสิบเลยสักคนคนที่มีพรสวรรค์ นึกว่าจะไม่กระนึกว่าจะ จะกระตุกสักหน่อย แบบ คิดถึงนายจริงๆนะทุกวันนายจะผ่านฉันไม่ได้ทุกครั้งเลย ถ้าพูดถ้าตัวนี้พูดได้คงพูดอย่างเงี้ย ครั้งนี้อาจจะไม่ง่ายไอ้หน่อยนะ เพราะว่าครั้งนี้ เออ เจอสี่อันแล้วก็ โอเค แบบสี่อัน ถ้าแบบนี้ถูกก็แสดงน่าจะ เรื่องก็มีให้อยู่ โอเค ไอไอ แอบตรงนี้ เนียนดูสิดูสิดูสิ เอ้ยตัวหนึ่ง มันคือที่ที่หนังสือชอบอยู่มาก ทางเดินเขาชอบเดินอ้อมตรงนี้ถ้าเขาไม่ติดบั๊กตรงนี้นะ เพราะทุกครั้งเขาชอบติดบั๊ก มาเดินหากันหากันหากัน ไม่มีก็ไปเดินก็ได้ แอบตรง แล้วเขาไม่ค่อยเฝ้าไปหมดเลยแต่ว่าถ้าเราจะไปขโมยแดงก็ง่ายเลยเพราะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าขึ้นมาเท่าไหร่ เอ้ย ฉันจะลองการปะ ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันจะต้องหายอันแล้ว แล้วเราไปเกี่ยหกอันแล้วกันอันเดียวแล้ว แล้วมันก็จะครบแล้วนะ ก็อ่านดูว่าอันนั้นห้าสิบทุกครั้งทุกครั้งเขาจะให้เราเจ็ดอันเจ็ดอันตลอด หรือเขาจะสลับ โยก ที่หกกับ กับห้าโยกแบบไม่ให้อันนี้หกถูกเลยสักครั้ง ประหลาดมากโค้ชเขาจะเดินทางนี้ก่อน แล้วค่อยมาเดินทางนี้นะ แต่ทางนี้มัน สืออะ แล้วเขาไม่นั่งดูตุ๊กตาของวิ่งก่อน แปลขึ้นแปลขึ้นเรื่อยๆพอเราหาหนังสือเจอเยอะขึ้นแปลว่าเขาก็พอรู้เฮ้ย เร็วมาก มันมี เออเออ เรียนวิดีโอการหรือเปล่า ใช้ชัวชัวชัวอันสุดท้ายสี่เหลี่ยม เลย ลนลาเริ่มลนลาแล้วเริ่มเริ่ม โอเค กด กดไม่ทันละ โอ้โห ยาก น่าจะความง่วงอ่ะ แน่เหมือนกันไหม แอบก็ง่วงก็ง่วง แปด ห้า หกเจ็ดออก เร็วขึ้นเรื่อยๆ แปดขึ้น ไปเลย ผ่าน ได้สักที งงอ่ะอันนั้นหน้ามันนาน มาเลยที่ไว้มากโอ้โห ผมไม่จะงงว่าทำไม ก็ยากอยู่นะ โอเค ตอนตอนคนแอบไม่บอกให้แอบนะ แบบนี้ เอ๊ะ ไม่มี เขาก็นานเกินอ่ะ โอเคยอด มีขายเยอะเลย
เดี๋ยวเราไม่หา ตรงเคาน์เตอร์อะไร
ไปเลย ทำไมน้องน้องใช้พอเรารู้ทางไป ร้านข้างหน้าเจ็ด ไม่ชอบความมืด เข้าไว้นี่แหละ ที่ฉันแบบพอไม่ได้ไอ้ด่านห้าสิบแล้วก็ ฉันทำไมฉัน พอเล่นอันนี้แล้วหนู
ใช่ไหม เอาเก็บเลย
อ๋อ เก็บแต่อันเดียว มีไหมจะมีไหม ให้ซอกลับบ้านแล้วแข่งไม่ได้ อ่าเอามีตังมีตังแล้วลังแล้วมีตัง โอเค ทำไมเราเปิดตอนทำไมผู้สร้างเกมเราเราเปิดเกมแล้วเจอทอง ทำไมเขาไม่ให้แบบทองเราเลย
ให้เขากลับบ้านนะ
ทันทีแบบทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องกดเก็บ
ศูนย์
เพราะมันจะเหมือนเรากดปิดล็อกเกอร์
ศูนย์
ว่า ไม่อะเมื่อกี้เจอ ไม่เป็นเงี้ย โคตรประหลาด เมื่อกี้ห้องโคตรประหลาด มันเสียงกดชักโครกอะ ได้เสียงมันรองเท้าเป็ดปะ
เออ
ด่านที่หกหก ด่านยากจริงคือด่านแปดสิบนี่แหละ ถ้าเราตายด่านแปดสิบหนูไปนอนเอาดูการ์ตูนได้ได้ไหม
เราต้องบอกตรงนี้
โอเคนะ
บอกให้คนดูเขารู้ เดี๋ยวไปนอนดูการ์ตูน
เจ็ดหกแปด โอเคอ่ะเลยเลยเลยตั้งใจตั้งใจ เพราะว่า เพราะว่าด่านแปดสิบที่แล้วคือด่านงานหินของเนี่ยอันนี้ต้องอันนี้ต้องไปหาแล้วนะ เราไม่อยากเสียประแจบ่อย ไม่ก็เราตายพร้อมกับประแจ
บ้าน
โดยเราไม่ได้ใช้ประแจ
เฮ้ย
อ๋อเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันเห็นแมงมุมตัวน้อยๆอยู่ บอกเมื่อกี้มันเห็นแมงมุมตัวน้อยๆแต่จริงๆคือแผ่นกระดาษดำๆ อยากใช้ประเจ ในเมื่อเราจะตายไปเพราะประเจเราก็ใช้ประเจก่อนตาย ไอ้เพราะว่าประเจที่ดาบแปดสิบ
อยากเปิด
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อ
เอา
อ๋อ
กลับมา
อ๋อตัว เออเออ
มันติด
กดย้ำ อันนี้เราหาแล้วเหรอ ยัง โอเคไป เอาให้หมด ห้องนี้
ใจ
หาจนกว่าจะ เจอ ต้องเจอ ไม่ใช่แบบเราหาไม่เจอเพราะว่าเรามองไม่ทันนะ ต้องช่วยกันมองให้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ใจสิบเอา จดหมายรัก เอาก็เป็นกระดาษดำๆ อันนี้แหละห้องนี้แหละต้องมีแล้วล่ะ ไม่มีหลายห้องแล้วนะ อ๋อไม่มี ใช้อันนี้เหรอ ห้องนั่นแหละเปิดทุกห้องแล้วนะ ไม่มีนะ
แล้ว
โอเคน้ำมือจะตายไปเพราะมันสั่นแป๊บ โอเค ดูสุดแรงเกิดดูสุดแรงใจเนาะ แป๊บ เกือบตายเพราะหายใจไม่ออก ดีนะที่ ทำไมมาตอนนู่น รอบเดียวเพราะว่าเป็นตัวสีดำนะตัวสีโอเคถึงเวลาปลื้มปิติใจ สบายใจ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
เต็ม
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
ว่า
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display.
โอ้อันนี้เป็น
Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
ผ่านแล้วผ่านแล้ว มาก
Yeah, I'ma do it my way.
อยากได้แก โอเค ต้องผ่านแล้วล่ะ
I can't contain it, I'm coming out with a statement.
โอ้ กระโดดโอ้ยโดนขา
You really changed, man, all your music and arrangement.
ตอนนี้ โอ้ย
You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement.
ขาไหม ขาไหมสองข้าง อยากไม่เจอตัวแบบเขียวๆวิ่งเร็วเออพัตเตอร์พัตเตอร์เพิ่มเลือดน้อยมาก
เกิดการ มีไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วออกโอเคแล้วโอเค
เฮ้ยรอด หายใจ ชีวิตในชีวิตจริงก็หายใจไม่คล่องนะ
มีจริงไม่มีเหรอ มีแล้ว
เก้าห้าแล้วนะ ใกล้หนึ่งร้อยละอีกนิดเดียว
โอเค
ไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน แมงมุมกะโหลกกะลากระจอกกระจอก นั่นไม่เยอะเลยนะขวด คือกะจะให้เราแบบไปอย่างเดียว แบบฉะนั้นเราพอเราทำเสร็จแล้วคือเราต้องรีบหน่อย มา วัดดี ไอ้ เจ้าบ้า เกลียดเกลียดแก ร้อย ไปสิไปห้องสิโอเค คราวนี่แหละ เตรียม สองเปิดเก้าเปิด เปิดอะไรเปิดสี่เปิดด้วยสี่เปิดเก้าเปิดด้วยนะ โอเค สองเปิดเก้าเปิดแปดเปิดเจ็ดเปิดสามเปิดหนึ่งเปิดสี่เปิดห้าเปิด บอกก่อนนะ สองเปิดหกเปิดเจ็ดเปิดห้าเปิดเก้าเปิดสี่เปิดหนึ่งเปิดเปิดสิบปิดแปดเปิด สิบปิดอีกหนึ่งเปิดเปิดห้า สองเปิด สี่เปิด หกเปิด โอเค เกือบเต็มแล้วหนึ่งเปิดห้าเปิดสี่เปิดสามเปิดเก้าเปิดสิบปิด อีกสองเจ็ดเจ็ดเปิดโอเค ต้องได้แล้วล่ะ งานนี้ต้องเตรียมวิ่งหน่อย เพราะถ้าเราวิ่งไม่ทันเราคงจะตายโอเคลงลิฟต์แบบเท่ๆมา อืมได้แน่นอน ขอให้บอสแบบเท่ๆได้ด้วยเถิดสาธุ โอเคตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 โอเคโอเคคราวนี้ขึ้นไวมากอันตาสุดท้ายแล้ว โอเคผมเตรียมวิ่งเลยแต่ เอ๊ เราเตรียมวิ่งครับเพราะว่าเราใช้ได้แล้วห้าเปิด เออแล้วไงเจ็ดเปิดนะ เลือกอะไรดี เจ็ดปิดสองปิดหกหกเปิดสิบเปิด เปิดสี่ปิด เก้าเปิดแปดเปิดหนึ่งเปิดเปิดหกเปิดเจ็ดปิดปิดปิดห้าห้าเปิดสี่ปิด เรียบร้อย โอ้ยตามฉันไม่ทันหรอกเจ้าปีศาจบ้า เรื่องราวนี้จะจบลงสักทีนะ ความทรงจำดีๆที่อยู่ที่นี่มันน่าสุดยอดจริงๆแต่ฉันก็คิดถึงพ่อแม่ของฉันซะ ฉันอยากเจอพวกเขาซะจริงๆหวังว่าพวกเขาจะอยู่รอดดีนะ แต่ มีความรู้สึกแปลกๆด้านบน ฮะ อย่าบอกนะว่า แกโอ้ยอย่า แกไม่มีทางหนีรอดจากฉันหรอก แกทำให้ฉันหนีได้ ผมจะไปที่ไหนผมจะรอดไหมผมไม่อยากตายพ่อแม่ช่วยผมด้วย จบดี คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe bye bye จ้ะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย